สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในหัวข้อคลิปเรื่องอ่า patch เนี้ย ดันไหนหาเงินได้บ้าง คือผมก็จะขอไล่จาก อ่าดันที่ใช้แบบชุดธรรมดาเลยง่ายๆ ไล่ไปเริ่มแบบเป็นชุดเช่า แล้วก็เริ่มเป็นคนที่ทำของแบบโหดๆว่าเป็นดันไหนดีบ้าง อ่ะโดยก่อนอื่นนะครับ ก็ขอเริ่มที่ดัน basic basic เลยหาตังค์ได้ทุก patch นะครับ ยังหาตังค์ได้ทุก patch หนึ่งก็คือดัน Copy Map Part นะครับ แล้วก็ ดัน Copy เจ็ดสิบ ดัน Luna Station อ่ะ แต่เป็นใบ Copy ใบนี้นะครับ อ่า โดย สอง ใบนี้สามารถลงได้วันละ ห้ารอบนะครับ วันละ ห้ารอบ โดย Copy Map Part เนี่ยลงหาอะไร จะมีของอยู่ สอง อย่างครับสำหรับที่ผมคิดว่ามันลงแล้วเอามาขายได้ โอเค ก่อนอื่นก็เป็น ของ Copy Map Part นะครับ ก็จะเป็นพวก Amulet ก็คือผ้าคลุมขั้นมิดขั้นอะไรวะขั้นบูตินนะครับ ก็จะชิ้นละประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณ หนึ่ง เอ็ม นะครับ ทั้ง Guardian Sage Fighter รวมๆกันแล้วประมาณ หนึ่ง เอ็ม อย่างที่ สอง ชุด บวกบูตินบวกสาม ชุดบูตินบวกสาม จะมีรูหรือไม่มีรู แต่ขอเป็นบวกสาม ขอแค่เป็นบวกสามเท่านั้น ราคาจะชิ้นละแสนขึ้น บางครั้งช่วงขาดตลาดอาจจะขึ้นไป สองแสน สามแสน เลยก็เป็นได้ แบบที่สาม เอ้ย แบบที่ดันที่สอง รูเอ้ย Copy Luna Station เนี่ย Copy of Mastercard เนี่ย คือดัน Copy เจ็ดสิบ เราลงหาอะไร คือเป็นการลงไปฟาร์มตรงเสางัวครับ ไอ้ที่ตีตีเสาเล็กๆอ่ะ แล้วก็จะมีงัวออกมา สามสี่ ตัว นั่นแหละ ลงดันนั้น คือเป็นการตีค่า ค่ามอนตรงนั้นอ่ะ เพื่อให้ drop item ออกมาแล้วเราทำการย่อยนะครับ โดยย่อย item อะไร ย่อยชุดปกติเลยทั่วไปที่มีเครื่องหมายบวก หรือทุกอย่างเก็บมาให้หมดแล้วย่อย หาดอกฟ้าดอกแดงครับ ดอกฟ้าดอกแดงก็คือ item ชิ้นนี้ นี่ไอแบบนี้ ย่อยเอามาขาย โดยส่วนใหญ่จะหาเป็นแค่นี้นะครับดังนั้น แล้วก็อาจจะย่อยชุดไปแล้วดวงดีได้ใบ of critical rate อะไรอย่างนี้มา หรือ max critical rate อะไรแบบนี้ ขั้น medium มันจะทำให้เราได้เงิน M ค่อนข้างเยอะเลย แต่ทีนี้ขอพื้นฐานเป็นแค่ราคาหินอะเรารู้อยู่แล้วเผื่อหินแดงหินส้มตกเราปล่อยไป แล้วดูตอนนี้ที่เราหาหลักๆสำหรับดัน Copy Luna Station อะ Copy ดันเจ็ดสิบอะก็คือดอกแดง craft item normal material แล้วก็อัปเกรดคอไพตอนนี้อยู่ที่กองละประมาณ เจ็ดแสน นะครับ เจ็ดแสน ก็คือจะเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสน คือบางครั้งมันจะลงไป หกแสนห้า หกแสนสาม หกแสนสอง ให้เราลงหลายๆรอบ เก็บไว้หลายๆกองแบบ ห้า กอง หก กอง เจ็ดแปด กอง แล้วตั้งไว้ เจ็ดแสน อะไรแบบเนี้ย คือโอกาสขายออกมันเยอะกว่าที่ขายแค่กองเดียว เพราะว่าคนที่ดึงอ่ะคือคนที่ทำสมุด ซึ่งทำสมุดหนึ่งครั้งหนึ่งตัวจะใช้ดอกแดง สี่สิบแปด กองครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตั้งขายทีละหนึ่งทีละหนึ่งอ่ะเขาขี้เกียจดึงกัน ก็จะดึงแบบอย่างน้อยห้ากอง สี่ห้ากอง หกกองอะไรเงี้ย รวมๆมาทีแบบดึงทีเยอะๆ มันก็จะมีโอกาสขายออกในในราคาที่สูงนิดหน่อย แล้วก็ขายออกไว ต่อมาดันไหนอีก ดันร้อยห้าครับ ดันร้อยห้าก็ยังหาเงินได้อยู่ ดันร้อยห้านะ นี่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  แต่ตอนนี้ อ่ะผมผมก็จะไล่ step ไปนะ ดันร้อยห้า แต่ตอนนี้ดียังไงรู้ไหม แต่ก่อนนะผมจะบอกว่าให้ลงใช้เพชรลงใช่ไหม แต่ตอนนี้เราสามารถใช้ใบดันลงได้แล้วครับ เพราะใบดันเมื่อเทียบกับเป็นเงิน M แล้วราคาเท่าๆกัน เดี๋ยวเรามาดูราคาใบดันกัน dungeon mission dungeon แล้วก็เลือกเป็น Amulet of the Dead บี ทู เอฟ ปึ้ง นี่เขาควายฟ้าเหลือแค่ สี่แสนสอง ราคาพอๆกับหนึ่งเพชรเลย เทียบเป็นปริมาณเงินแล้วนะ เทียบเงินสองค่ากันแล้วอะพอๆกับหนึ่งเพชรเลย สายฟรีไม่เติมก็ลงได้ ถามว่าลงหาอะไร มันได้ทั้งมอไซบู อาร์ ดับเบิลยู หัวใจบอส แล้วก็หินอื่นๆ อาจจะได้พวกชุดอ่ะ อาจจะไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ ที่หาก็คือหินกับหัวใจบอสอะไรแบบเนี้ย ถามว่าเนี่ยราคาใบดันเนี่ย สี่ สี่แสนเนี่ย ลงไปสิบรอบ สี่ล้าน ห้าสิบรอบ ยี่สิบล้าน แล้วก็ได้หินได้อะไรมามากมาย แล้วถ้ามันไม่ยังไม่ drop ของ rare ไม่ได้ drop ของ rare มากๆอะ drop แค่หัวใจบอสอันเดียวแล้วก็กำไรแล้วนะครับ แล้วก็ไอหินอื่นที่ได้มาก็ไปขาย ย่อยขาย ย่อยของ เอาเศษ เอาใบออฟอะไรลุ้นไป โดยตอนนี้เนื่องจากคนอะไปลงดันใหม่ ลงดันอื่นกันหมด ดันร้อยห้าเนี่ยก็เป็นเหมือนดันที่เริ่มเริ่มถูกลืม ทำให้หัวใจบอสอะคนมัน drop มาขายน้อยลง มันทำให้ราคามันสูงขึ้น เดี๋ยวขอดูราคา ตอนนี้ เออ mission item เอ่อ ไหนว่า นี่ คิลเลียน นี่ขึ้นมาประมาณ ยี่สิบแปด เอ็ม แหละ หรือก็อยู่ประมาณนี้แหละ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด เอ็ม ก็คือมันก็เริ่มมีกับคนลงน้อยลง มันก็เริ่ม drop มา drop มาขาย drop มาขาย ต่อมา ดันไหนอีก ดัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข็มทิศครับ สามารถลงได้เหมือนเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข็มทิศเนี่ย ยังลงได้เหมือนเดิม แต่ว่าก็ยังแนะนำให้ใช้แค่เพชรลงอยู่ดี เพราะใบดันใบละ เจ็ดแสน แนะนำใช้เพชรลงเหมือนเดิมอยู่ โดย drop อะไรบ้าง แน่ๆก็คือการันตีไม่ตกหิน Forge Core ตกแต่หินอัปเกรด core ซึ่งหินแดงกับหินขาว หินก้อนละเกือบ สี่แสน สามแสนห้าถึงสี่แสน อยู่ประมาณนี้ ก็ขายได้เรื่อยๆ แค่ลงหนึ่งรอบ ตกหินมาหนึ่งก้อน อ่ะ ตกหินมาสองก้อนก็ได้ ที่เหลือเนี่ยได้ทุนและกำไรอาจจะแสนสองแสน ที่เหลือก็เป็นกำไรของเราไป ไม่ว่าจะย่อยชุดได้อะไรหรือแบบได้อะไร ได้หินมารอบหนึ่งสี่ห้าก้อนนี้ก็แล้วแต่ดวงของเรา แต่โดยรวมแล้วมันคุ้มทุนทุกรอบ คุ้มทุนทุกรอบเลย เนี่ยไอคอนี้ของมันก็มีราคาอยู่ เดี๋ยวอ่าดู อ่านอกจากหินแล้วถ้าดันนี้ขายได้อ่ะคอมันคอละประมาณห้าหมื่น ห้าหมื่น ซึ่งไอห้าหมื่นเนี่ยเราได้จากชุดที่เป็นสีฟ้าและเอ้ยไอไอหิน Material Core เนี่ยนะครับ เราจะได้จากชุด Six Metal ที่เป็นชื่อสีฟ้าและชื่อสีขาวเท่านั้นนะ เพื่อชื่อเขียวชื่อม่วงเนี่ยเราจะไม่ได้ อ่ะ ต่อมา ด้านไหนอีก ด้านไหนอีก ตอนนี้ก็เฮ้อ่ะ ตอนนี้ผมก็เป็นดันเนี่ยปุ๊บ ธรรมดาไปแล้วนะ ปุ๊บ ที่แบบแค่ชุดไม่โหดมากก็ยังพอลงได้แล้วสำหรับแพทนี้ ต่อมาก็เป็นดัน ร้อยยี่สิบห้า เอ้ย ร้อยสี่สิบห้า ร้อยสี่สิบห้า ก็คือดันใหม่นั่นเอง ไอ้ดันหุ่นยนต์อะ ร้อยสี่สิบห้า ก็แนะนำให้ใช้เพชรลงครับ เพราะว่าใบดันราคา หนึ่งจุดสี่ เอ็ม ราคาค่อนข้างแพง ประมาณเกือบเกือบ อ่า ตีเป็นเพชรก็เกือบเกือบ สามสี่ เพชรเลย เพราะฉะนั้นใช้สองเพชรลงคุ้มกว่า ลงไปหาอะไรกัน ส่วนใหญ่ก็จะลงไปหาชุดไดเฟรมกับชุดกับผ้าคลุมไดเฟรมครับ อ่า ผ้าคลุมพิเศษอะที่ฉัน drop เฉพาะดันนี้ อ่า เป็น Emulate Normal แล้วก็เลือกเป็น อ่า ผมขอเลือกเป็น Guardian ละกัน แล้วก็เป็น ไดเฟรม ไหนว่า นี่ ปึ๊บ แต่ที่มัน มันแพงก็จะเป็น Amulet of Law นะครับ เนี่ย of Law เนี่ยคืออันที่แพงมาก ถ้าได้มานี่คือแบบดีกว่า Fighter ดีกว่า Sage ดีกว่า Guardian อีกราคามันสูงมาก เพราะว่าไว้สำหรับลง war นะครับ ดูสิ Resist Rate แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Crit Rate แปดเปอร์เซ็นต์ อะ Resist Skill M หก อะไรเงี้ย สำหรับ war เนี่ยเป็นค่าที่เยอะมากๆเลย ต่อมานะครับ ต่อมา เออ ดันเนี้ยก็ต้องเป็นดันที่แบบอย่างน้อยก็ควรเป็นชุดเช่านะครับ ชุดเช่า คือมีชุดเช่า อาวุธเช่า แล้วก็มีสายภายในตี้อ่ะให้ครบ เป็นฟอสกัน เอ้ย ฟอสกันเนอร์ไม่เป็นไร มีไม่มีก็ได้ บี แอล V จี แอล เอฟ บี Force Blade เอ้ย Force Shielder แล้วก็ Force Archer เนี่ย ก็คือคนมีให้ครบ คือ เอฟ จี มักจะเป็นอาชีพที่จุก อาชีพที่ถูกลืมครับ ต่อมา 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 อ่า ดันต่อมานะครับ ที่อยากจะแนะนำก็เป็นดันหาสร้อยงู แต่ดันหาสร้อยงูเนี่ย มันเป็นกล่อง กล่องแยก กล่อง กล่องรวมไง คือตกของชิ้นหนึ่งเห็นทุกคนอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบลงคนเดียวมันถึงจะดีใช่ไหม เพราะว่าแบบจะได้ไม่ต้องไปแย่งของกัน แต่ว่าของที่ใช้อ่ะก็ต้องโหดมากๆเลย แค่ชุดเช่าเนี่ยลงไม่ผ่าน แค่บอสตัวแรกอ่ะ ก็ตีได้แค่ครึ่งหลอดเอง ต่อให้ผมเล่น บี แอล ชุดเช่าอะไรเงี้ย ได้แค่ครึ่งหลอดเอง อยู่ไหนวะ เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบ ฮาซาโด อ่า ฮาซาด ฮาซาดอะไรไม่รู้ขั้นอเวกเนี่ย ดันไข่งูเนี่ย ขั้นอเวก โดยใบดันก็สามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี เมือง Body Ice เลย เมือง Body Ice ปึ๊บ อ่า ตัวนี้เป็นไข่งูสีม่วงนี่ ไข่งูสีม่วง โดยลงไปหาอะไรกัน ลงไปหาสร้อยงูนั่นเอง สร้อยงูคือไหน Amulet Amulet อ๋อ ไหน โอพีเดีย โอพีเดีย อะไรเนี่ยแหละ ก็คือลงมาหาไอ้สร้อยอันนี้นั่นเอง ก็โดยจะมีสามสีนะ ที่เราอาจจะเห็นกันจากกล่องอะไรเงี้ย สีเขียว สีม่วง สีทอง โดยสีเขียวกับสีม่วงใส่แล้วมันจะผูกติดตัวนะครับ แต่สีทองใส่แล้วถอดออกมาขายได้ แต่ส่วนใหญ่คน ถ้าผมแนะนำให้ใส่นะครับ แนะนำให้ใส่เป็น เอ่อ คี damage นะครับ คือเขาจะไม่ค่อยใส่สร้อยแอมกันหรอก สร้อย สร้อยอันเนี้ย เขาจะใส่แต่คี damage กัน โดยของที่ทำอะต้องเป็นของที่โหดระดับหนึ่งเลยอ่ะ ก็เลยขอไม่แนะนำของแล้วกัน ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าต้องใช้ของประมาณเท่าไหร่ คิดว่าเลขแดง ถ้าแบบเลขแดงที่ปรับใหม่แล้วอ่ะ ก็ควรจะสักพันห้าครับ ป้องกันก็คงจะสัก สามพัน อะไรเงี้ยถึงจะลงไหว ต่อมา ต่อมาเนาะ ต่อมา ผมคิดว่าเป็นดันสุดท้ายแล้ว ดันหนอน อเวก เออ ดันหนอน อเวก ใบดัน ซื้อได้ที่ตัวนี้เลยนะครับ ไอตัวเดียวกันเลยกับที่ซื้อไข่งู เป็นสมุดสีม่วงๆแบบนี้ ถามว่าลงไปหาอะไร เอ่อ ลงไปหาไอ้นี่ครับ เอ่อ เดี๋ยวผมขอ craft item ก่อน หัว มันอยู่ในหัวข้อ craft item นะครับ normal material แล้วก็ เอ่อ ธาตุดิน มันเป็นคอธาตุดินนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน Orb of Earth อ้าว ใช่ป่าวะ อ๋อ ไม่ใช่ ไฟ Earth Stone นี่ นี่ แพงมาก ราคาก้อนละ สิบเอ็ด เอ็ม แล้วตอนนี้จากตอนแรกประมาณ แปด เอ็ม นะ ดู ดูเป็น Fire Stone นะครับ หนึ่ง เอ็ม เองเห็นไหม คือทำไม ทำไมของ Earth Stone มันถึงแพง มันแพงเพราะว่าดันเนี้ยมันลงยากครับ คือถ้าสไลด์ไม่เก่ง ไม่มีมอเตอร์ไซค์บวกสิบห้า บู บูบวกสิบห้า ขั้นต่ำอ่ะ จะไม่สามารถลงดันนี้ผ่านได้เลย คือเมื่อเข้าไปแล้วปุ๊บ เราต้องรีบวิ่งไปให้ ให้จุด ให้ ให้สุด ให้สุดดันอ่ะ ให้ถึงจุด จุดที่เราคอยตีหนอนอ่ะ เราถึงจะสามารถ เราถึงจะสามารถแบบเริ่มตีหนอนได้นะ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีมอไซค์หรือเราสไลด์ไม่เก่งเนี่ย ไปติดนิดติดหน่อยอ่ะ เราตายเลยนะครับ คือหนอนสละ หนอนทับเราตายเลยทันที อ่ะ ต่อมา ก็มี เอ้ย เออ ไม่มีต่อแล้วนะว่ะ ก็คือหมดแล้วนะครับ กับดันที่ผมแนะนำ ก็โดยมันหินมันอยู่ที่ก้อนละประมาณ แปด เอ็ม เนาะ เอ้ย สิบ กว่า เอ็ม เนาะ ค่าใบดันอะประมาณ สาม เอ็ม คือลงประมาณรอบสองรอบก็จะได้แล้วแหละ คือมันไม่ได้ drop หินอันนั้นนะยาก ยากขนาดนั้น แต่ว่าที่ยากอะคือมันลงดันยากนั่นเอง ดันนั้นมันลงยาก ต้องใช้ทั้งของและฝีมือเลย โอเค วันนี้ก็ขอจบกับการแนะนำดันที่ใช้หาเงินในแพทนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ